Car to Care สนับสนุนโดย Next Velocity Paint System ที่สุดแห่งระบบพ่นซ่อมสีรถอัจฉริยะ เร็วกว่าทั่วไป ห้า เท่า ซ่อมเร็วเสร็จไว รับรถได้ในวันเดียวจาก Nippon Paint
สวัสดีครับ ช่วง Car to Care ในวันนี้ผมอยู่ที่ Intertech Auto Service สุขุมวิทซอย หกสิบหกทับหนึ่ง ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันก่อนครับว่าในศูนย์บริการแห่งนี้เขามีบริการอะไรกันบ้าง ตามไปดูเลยครับ
ที่นี่เราเปิดมา สิบหก ปีแล้วครับ ศูนย์ซ่อมของเราเนี่ยมีบริการ ซ่อมพ่นสีตัวถังรถยนต์นะครับ สิ่งที่สร้างความพึงพอใจก็คือในเรื่องของการบริการ นะครับ ในเรื่องของเออวัสดุนะครับ ที่เราใช้ในการซ่อมรถยนต์ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมรถของลูกค้า ทุกอย่างจะต้องเป็นมาตรฐาน และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้ามากที่สุด ในการเลือกใช้สีรถยนต์ของศูนย์ซ่อมเรานะครับ เราเลือก สีที่เป็นมีคุณภาพนะครับ ได้รับมาตรฐานและได้รับการรับรองนะครับ อย่างเช่นของสี Next Primera ที่ผ่านมาลูกค้าที่มาซ่อมกับทางศูนย์ซ่อมของเรานะครับ ได้รับความพึงพอใจมากนะครับ จากการสำรวจนะครับในส่วนของที่เราทำ ซี อาร์ เอ็ม เองก็ก็ตามนะครับ ลูกค้าได้รับความพึงพอใจมาก สิ่งที่ลูกค้าควรคำนึงถึงนะครับสำหรับศูนย์ซ่อมในการใช้สีพ่นรถยนต์นะครับ ก็คือหนึ่งจะต้องดูว่าสีนั้นเนี่ยเป็นสีที่โรงงานผู้ผลิตได้ใช้หรือเปล่านะครับสองก็คือสีนั้น ได้รับการยอมรับจาก ประชาชนผู้ใช้รถหรือไม่นะครับ ทั้งสองประเด็นนี้เป็นสิ่งที่จะต้องคำนึงถึง
ด้วยบริการที่รวดเร็ว เสร็จไว สามารถรับรถได้ในวันเดียว ไม่แปลกใจเลยครับ ที่จะสามารถมัดใจลูกค้าได้อยู่หมัด ในครั้งหน้าผมและ Next Velocity Paint System ที่สุดแห่งระบบการพ่นซ่อมสีรถยนต์จาก Nippon Paint จะไปเยี่ยมศูนย์บริการที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Next Velocity Paint System ที่สุดแห่งระบบพ่นซ่อมสีรถอัจฉริยะ เร็วกว่าทั่วไป ห้า เท่า ซ่อมเร็วเสร็จไว รับรถได้ในวันเดียวจาก Nippon Paint